Really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
อ่ะหนึ่งสองสามลูก
สวัสดีครับวันนี้พี่พอมาอ่านหนังสือ A ถึง Z
อ่า
โอเค เลย
อ่าพอใจนั่งข้างๆพี่พอก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่พอสอนนะ
A N มด
ครับ
A R แขน
ค่ะ
A N ขวา
อ่า
B boy เด็กผู้ชาย
บาย
B bed เตียงนอน
อืม
B bird นก C cat แมว C car รถยนต์ C C chair เก้าอี้
อี
C
หมา
D dog สุนัข
อืม
D
ไอ
D
อี
D
ดีดัก
เป็ด
อืม
D D dog ประตู A egg ไข่ E eye ตา E ear หู
อืม
R F พัดลม
อืม
F foot เท้า
อืม
F fish ปลา
อื ม
G girl เด็กผู้หญิง G gun ปืน
อืม
G S แก้ว G การ์ดแก้ว
อืม
S hen แม่ไก่
แม่ไก่
S hand มือ
อืม
S house บ้าน
อืม
I ไอศครีมไอศครีม
ครับ
I ice น้ำแข็ง
ครับ
I อีน้ำหมึก
ครับ
J กาตุ่ม
ครับ
J duck เหยือก
อืม
J แจแยผลไม้
ครับ
K
แก
คี
ที
คี
แจ
ลูกกุญแจ
ลูกกุญแจ K ไข่ว่าว
อ่า
K duck เหยือก
อ่าถูกแล้วลูก
K คือชื่อกาน้ำ
หวาน
อะไรลูก
L ล็อกแม่กุญแจ
อืม
L เล็กขา L อ้อนสิงโต
อืม
M man คนผู้ชาย
อืม
M แม่เสือ
อืม
M เมาป่า
อืม
N เนปะปู ไม่ใช่ประตู N ประตู
สอนน้องพูดโอเคลูก
N รถจมูก
อืมนี่จมูก
N รถ N แนวรังนก
อ่า
O ออกวัว
อ่า
O อเวนส้ม
ครับ
O อาทิตย์ตอกกล้วยไม้
อืมเก่งลูก
P พริกหมู
อืม
P พอดหม้อ
อืม
P L P P เพลปากกา
อืม
Q พิงพระราชินี
ค่ะ
Q คิวเรียงลำดับ
อ่า
Q Q นกกระทา Q นกกระทา
อ่า
R และหนู R ลิงแหวง
อ่า
O
โรสลูก
เหลือ
ดอกกุหลาบ อืม
รถตะกุหลาบ S sun พระอาทิตย์
อ่า
S ซอสมุด S เสื้อเชิ้ต
อ่า
T ทอขอเลย T T ต้นไม้
อ่า
P คือโต๊ะ
อ่า
U umbrella ร่ม
อ่า
U uncle ลุง
อ่า
ว่าเออ
ยูนิฟอร์ม
ยูยูนิฟอร์มยูนิฟอร์มชุดเครื่องแบบ
อ่า
V แวรถตู้
อืม
V แวอะไร
ไหน
V
ไหนอ้วนดูให้ลูกหน่อย
แจกัน
V วัดแจกัน
อืม
ใช่ V
V ไวโอลินไง
Y V ไวโอลินไวโอลิน
อืม
W วกำแพง
อือหือ
W window คนผู้หญิง
Woman
ผู้แม่งคนผู้หญิง
ใช่
W window หน้าต่าง
อืม
พอเปิดหน้าต่างแล้วเอานิ้วออกไปไม่ได้
ใช่
S เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ อะไร
อะไรไหนไหน
แย่
ซีลอก
S C หลอก
ถ่ายเอกอ่ะ
เพื่อ เชื่อค่ะเอกสา
ใช
ร
่
S ซาลฟอเรนา Y yellow สีเหลือง
อืม
Y อ Y ยอไข่แดง
อืม
Y โยโย่ลูบิง
อืมฮึ
ซัตซูสวนสัตว์
อืม
ซัตซิปซิป
จิ๊บ อันนี้อะไร
Y O หมูซัตซูดอกกุหลาบ
ฮะ
ซัตซูดอกกุหลาบ
ไม่ใช่นะดูนี้เป็นดอกอะไรลูก
เราหรือ
ดอกอะไรนะ
ดอกปลาชื่น
น่า โอเค อ่าแล้วอันนี้มีตัวอะไรเนี่ย
มีมด
โอเคพอแค่นี้แหละเก่งแล้วลูก
มีมด
อ่าถ้าน้องๆนะคะคุณครูให้การบ้านมาต้องอ่านหนังสือแบบพี่พอสแบบนี้นะ
ได้
อันนี้คุณครูอะไรให้การบ้านพี่พอสมาครับ
ครูเอ
พอสเรียนอยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนอนุบาลบ้านสวน
อ่า ไงโอเคครับยังไงจบคลิปก่อนเร็ว อ่าพี่พอสไปก่อนนะครับ
อยากรีวิวบ้านอ่ะ
อ่าสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากรีวิวบ้าน
พอใจเอาบ๊ายบายกันพอใจ
ไม่อยากรีวิวบ้านอ่ะ
บ๊ายบาย รีวิวอะไร